ครับสวัสดีครับ ต่อไปเชิญรับชมและรับฟังเพลงเสียงครวญจากครู ประพันธ์และขับร้องโดยนายประยูรเกตุแก้วผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองปลิงครับ โควิดรอบนี้ทำให้ชีวิตครูสับสนอีกทั้งนักเรียนทุกคน ผู้ปกครองบนอยู่มากหลาย เปิดจริงเมื่อใด จะเรียนออนไซต์กันสบายหยุดเรียนออนแงนออนไลน์บุตรหลานจะได้มีความรู้ วอนรัฐบาลส่งเสียงขับขานจากน้องปลิงพร้อมทั้งครูชายและครูหญิงโปรดอย่าทอดทิ้ง กันเลยนะ รีบจองวัคซีนอย่าให้สิ้นใจเสียเวลาพวกครูทั้งหลายขอความเมตตาช่วยกันรักษา นักเรียน ไทย วอนรัฐบาลส่งเสียงขับขานจากน้องปลิงพร้อมทั้งครูชายและครูหญิงโปรดอย่าทอดทิ้งกันเลยนะ รีบจองวัคซีนอย่าให้สิ้นใจเสียเวลาพวกครูทั้งหลายขอความเมตตาช่วยกันรักษา นักเรียน ไทย